ทำต้มยำปลาวุ้นเส้นนะคะ อันนี้เป็นเมนูซึ่งพลิกแพลงมานะคะ ก็ใส่น้ำปลาธรรมดาดิฉันก็ดิฉันจะใช้ข้าวหวานแทนน้ำตาลนะคะ เอ่อผงชูรสอะไรดิฉันก็ไม่ใช้นะคะ ก็เอาเครื่องต้มยำลงเลยนะคะ เครื่องต้มยำลงแล้วก็เห็ดลงนะคะ ก็เห็ดสุกยากก็เห็ดลงก่อนเลยค่ะ ลงส่วนตัววุ้นเส้น ตัววุ้นเส้นตัวปลาเสร็จแล้วเอาวุ้นเส้นลงเลย เอาวุ้นเส้นลง แล้วก็ ปลาลงปลาลงเลยค่ะ ปลากับวุ้นเส้นลงพร้อมๆกันเนี่ยค่ะ แต่ต้องเดือดนะคะของลงเนี่ยถ้าไม่เดือดเนี่ยมันจะคาวนะคะพลิกมาเลยค่ะ พลิก พริกนะ มะนาว ใบมะกรูดนะคะ โอเค เสร็จพิธีการแล้วค่ะ ก็จะเป็นไงปลาปุ๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้ก็ชิมรสชาติอย่างเดียวค่ะ รสชาติอร่อยก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็คือต้มยำธรรมดาเนี่ยค่ะ แต่ว่าจะใส่น้ำพริกเผาก็ได้ บางคนชอบน้ำพริกเผาแต่ดิฉันชอบใส่นะคะ บางคนแต่ว่า เดี๋ยว บางคนก็ชอบน้ำพริกเผา ก็ใส่น้ำพริกเผาได้ มันจะมี วุ้นเส้นอยู่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูนี้